ลายอย่างกระเสือ ใหญ่มากสวยมากครับ แผ่นนี้ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีตำหนิเลยครับแผ่นนี้ครับ สวยงามตามสไตล์ฟรีฟอร์มนะครับผมเป็นทรงง่ามหนังสติ๊ก เดี๋ยวชมราคากันด้วย แล้วก็ชมขนาดความสวย ความสวยแล้วก็ขนาดความยาวความกว้าง ขนาดเท่าไหร่ นะครับส่วนด้านปลาย นะครับ วัดรอบได้อ่าวัด ความกว้างได้หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร เมตรสี่สิบครับ ส่วนนี้ก็ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับ ช่วงปลาย เจ็ดสิบเซนติเมตรครับ อันนี้ส่วนปีกของไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นช่วงกลางนะครับจะใหญ่ขนาดไหนแผ่นนี้สวยมากครับ ไม้นะถ้าไม้แผ่นเดียวนะครับเอาไปผึ่งสักสองเดือนสามเดือน นะครับช่วงอากาศอย่างนี้ เปลือกร่อนไวครับไม้แผ่นเดียวไม่ต้องกลัวนะครับมาตรฐาน เนี่ยเอาแค่ร้อยสี่สิบครับ แล้วก็ช่วงกลางครับ แผ่นท็อปโต๊ะไม้พฤกษ์ หาได้ที่ไหน นะครับท่านไหน มีโอกาสเก็บได้เก็บครับ อืม แปดสิบแปดพอ นี่เก้าสิบห้า ความหนานะครับ ความหนา อยู่ที่ เกือบสี่นิ้วครับ อืม สวยงาม ดูลายครับลวดลายสวยมาก แผ่นนี้ก็สวยครับ แผ่นนี้ก็สวย สวยงามตามสไตล์ฟรีฟอร์ม ตรงนี้ก็จะเป็นรอยไฟไหม้ตามธรรมชาติของไม้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นหน้าเต็ม โอ้โห นะครับ บอกเลยว่าสวยสวยธรรมชาตินะครับ หน้าเมตรครับ ช่วงกลาง หน้าเก้าสิบ ช่วงปลายน่าจะร้อยห้าสิบน่าจะได้ครับ ร้อยห้าสิบครับ นะ เกือบสี่นิ้ว ไม้ทั้งหมดนะครับไม้ท่อนเดียว นะครับไม้ท่อนเดียวนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ้าท่านไหนเหมาหมดนะครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ แต่ถ้าคิดเป็นแผ่นนะครับเริ่มต้นที่ เริ่มต้นที่นะครับเริ่มต้นที่ แปดใบเทาขึ้นไปครับ สวยมากราคานี้ถือว่าไม่แพงเฉพาะค่าเลื่อยนะครับก็ดูครับ ค่าเลื่อยก็นิ้วละห้าสี่ห้าหกบาทนะครับลองคิดดูไม้หน้าใหญ่ๆนะครับค่าเลื่อยสูงมาก ค่าใช้จ่ายนะครับต้นทุน ค่อนข้างที่เยอะนะครับผมต้องเข้าใจนะครับผมคนซื้อสงสัยสงสารคนหาไม้ด้วย <laughs> นะครับหาไม้กว่าจะได้มาแต่ละต้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม ขอคนที่เข้าใจขอคนที่ชอบไม้จริงนะครับมาพูดคุยกันได้นะครับผม บอกเลยว่าลายไม้สวยมากนะครับแผ่นท็อปโต๊ะไม้พฤกษ์เดี๋ยวพาไปชมอีกที่หนึ่ง สวยจริงๆนะครับสวยก็ว่าสวยนะ ไม่ใช่ว่า ยกยออันนี้ ช่วงปีกช่วงปีกอันนี้ก็ช่วงปีก เนี่ยให้หมดเลยถ้าเหมานะครับเราให้หมดเลยอันนี้แถมเลยแถมเลยก็ยังแถมได้เลยนะครับผมแล้วก็เราจะมาคิดแต่เฉพาะ อ่าห้าแผ่นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับหกแผ่นนี้นะครับสวยมาก เราดูไกลๆนะ อ่าฝากครับฝากติดตามเลยครับผม ถ้าท่านไหนอยากได้ไม้ใหญ่สวยงามนะครับแผ่นท็อปโต๊ะไม้พฤกษ์ เนี่ยที่นี่ตอบโจทย์ได้ครับเกษตรมีโต๊ะชัยนาทนะครับผมศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับติดต่อได้นะครับจะเหมาหมดหกแผ่น เราแถมปีกให้ด้วย ฝั่งนู้น นะครับเอาไว้ทำอุปกรณ์ทำขาทำอะไรได้ นะครับคุ้มแน่นอนนะเริ่มต้นที่แปดใบเทาขึ้นไปแต่ถ้าหน้ากว้างขออัพนะครับขออัพราคานะครับหน้ากว้างระดับแปดสิบเก้าสิบขึ้นไปก็ขออัพราคา นะครับเอาพูดง่ายๆราคาตามความสวยงามนะครับผมฝากติดตามครับ